สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/bigglive บอกในเว็บไซต์ IT ภูแกนครับ วันนี้เราจะมารีวิวสิ่งที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับ ขออนุญาตถือออกมาเลยแล้วกันเนาะ มันคือโน้ตบุ๊กตัวแรกจากทาง Xiaomi นะครับ Redmibook นั่นเอง มันแทบจะครองหน้าผมไปเลยนะครับให้ดูโฉมหน้ามันเต็มๆนะครับ กับโน้ตบุ๊กขนาด 15.6 นิ้ว ก็น้ำหนักถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สเปคของมันคือ Intel Core i5 ตัว 11 Gen นะครับ มาดูกันว่าแค่ 20,000 บาทเนี่ย มันมีดีอย่างไรกับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้พร้อมแล้วมารับชมกันได้เลยครับ เอาละครับ นี่ก็คือหน้าตาของ Redmibook นะครับ ก็แน่นอนครับว่าจุดเด่นของมันก็คือตรงนี้ครับ มันจะมีโลโก้คำว่า Redmi นะครับ แล้วก็มีสโลแกนของมันนะครับ Power on your creativity นะฮะ อันนี้จะดูกลับด้านนิดหนึ่งนะครับให้คุณดูใหม่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ ด้านหน้าก็เรียบๆไม่มีอะไรนะครับ มาต่อกันด้านหลังเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าไหนๆก็พลิกมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นบานพับนะครับ ซึ่งสามารถกางออกได้นะครับ เดี๋ยวมาให้ดูกันว่ากางได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีบานพับสามารถที่จะยกหน้าจอขึ้นได้นะครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ 15.6 นิ้วนะฮะ แล้วก็ มาทางด้านข้างซ้ายกันนะครับ จะมี USB นะครับ เป็นแบบ USB A นะครับ 3.2 2 ช่องนะครับ สังเกตได้ไงครับว่าเป็น USB ตัวมาตรฐานใหม่นะครับ ก็คือสีของช่องนะครับ ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็มี HDMI อยู่ตรงกลาง ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบชาร์จไฟนะครับ พร้อมกับ ไฟบอกสถานะว่าตอนนี้ ชาร์จไฟไปแล้วเท่าไหร่นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีช่องเสียบหูฟังนะครับ แล้วก็ที่อ่าน SD card นะครับ มี USB 2.0 มาให้ มี LAN นะครับ ซึ่งสามารถเป็นแบบ ผลักนี้นะครับ แล้วก็มี Kensington Lock มาให้นะครับ สังเกตนะครับ ทั้งบอร์ดที่บอกมา มันไม่มี USB Type C เลยครับ พลิกมาทางด้านล่างเครื่องนะครับ ก็จะมีแผ่นยางนะครับมาให้ นะครับทั้งหมด 4 จุดนะครับ 2 นะครับ 3 และ 4 นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นยางทั้งหมดนะครับป้องกันการลื่น แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นลำโพงนะครับ 2 ฝากฝั่ง แบบนี้นะครับ ให้เสียงที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีช่องระบายอากาศอยู่ตรงนี้ครับ น้ำหนักของมันนะครับอยู่ที่ประมาณไม่ถึง 2 กิโลนะครับ ก็คือใกล้ๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะพาไปสะดวกนะครับ ว่ามันสามารถแบกไปไหนมาไหนได้นะครับ ทีนี้เวลาเปิดนะครับ เราก็แค่ผลักตรงนี้นะครับขึ้นมา บานพับนะครับ จะเอียงได้มากสุดนะครับ ประมาณ 178 องศา คือได้ประมาณที่คุณเห็นนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ถามว่าเพียงพอไหมก็เพียงพออยู่ครับ ทางด้านหน้าจอนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ IPS LCD นะครับ ความละเอียดที่ 1920 x 1080 นะครับ เป็นแบบ 60 Hz นะครับ สังเกตว่าตรงนี้นะครับ ด้านบนนี้จะมีเว็บแคมมาให้นะครับ เว็บแคมมาให้อยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะมองยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเว็บแคมนั้นจะมีความละเอียดอยู่ที่ Full HD พร้อมกับไมโครโฟนมาให้นะครับ ส่วนตรงกลางที่มีรูอยู่ข้างๆกล้องนั้นคือสถานะว่ากล้องนั้นสามารถทำงานได้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Redmi ครับ บอกยี่ห้อของเครื่อง เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูการแสดงผลกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอย่างไรกันครับ ส่วนแป้นพิมพ์นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบ full size นะครับ แน่นอนว่าปุ่มต่างๆนะครับเท่าที่เห็นนั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะให้ตำแหน่งที่ดีนะครับ แล้วก็มี touchpad ขนาดใหญ่ บอกสเปคอยู่ตรงนี้นะครับ ข้อดีของ Keyboard ตัวนี้ มันสามารถที่จะกดพิมพ์ได้อย่างค่อนข้างแม่นยำเลยครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่คิดว่าจะซื้อมาใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของการพิมพ์นั้นถือว่าเป็น Keyboard ตัวหนึ่งที่ผมว่ามันพิมพ์ได้ดีเลยนะครับ จังหวะยวบนั้นค่อนข้างน้อย แต่ว่าถ้าเอามาเล่นเกมผมคิดว่ามันนุ่มไปหน่อยครับ สำหรับระบบปฏิบัติการนะครับ ก็มาพร้อมกับ Windows 11 นะครับ แน่นอนว่า ข้างในนี้ในการปรับแต่งของมันนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ คือเหมือนเน้นน้ำหนักเบาใช้งานคล่องนะครับ ก็มีระบบ DTS Sound นะครับมาให้ แล้วก็มีลูกเล่นต่างๆนะครับของ Windows ซึ่งเราสามารถที่จะดาวน์โหลดเพิ่มได้ผ่าน Microsoft Store นะครับ มีเครื่องอัดเสียงและก็แน่นอนครับมีกล้องนะครับเว็บแคมที่สามารถเปิดใช้งานได้ครับ ส่วนโปรแกรมดูแลตัวเครื่องไม่ได้ติดตั้งมาให้นะครับ ก็สามารถที่จะ ทำให้เครื่องนั้นเป็นอิสระแล้วก็ไม่มีตัวของ Cache Memory ที่กินจนเกินไปครับ แต่ว่า Wallpaper นั้นก็ถือว่าสวยดีนะครับสำหรับทาง Xiaomi ที่เลือกมาให้แบบนี้ครับ สำหรับสเปคนะครับ ก็มาพร้อมกับ Intel Core i5 11300H นะครับ รหัส Tiger Lake นั่นเองครับ ความเร็วสุดๆอยู่ที่ 3.1 กิกนะครับ 10 นาโนเมตรนะ เมนบอร์ดนะครับ เป็นแบบ PCI Express 3 นะครับ มีแรมมาให้ 8 กิกกับ DDR4 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสล็อตนะครับ สามารถใส่ได้ 2 อัน เห็นว่าใส่ได้ 2 อันนะ แต่ว่าที่จริงแกะออกมาไม่น่าจะใส่ตัวของแรมได้นะครับ ตัวนี้เป็น Iris Xe นะครับ เป็นการ์ดจอของ Intel นะครับ แล้วก็มี SSD ให้ 512 กิกในทุกรุ่นนะครับ เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพกันดีกว่าครับ สำหรับในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ก็ทดสอบโดยการใช้ 3D Mark นะครับทำได้ที่ 866 คะแนนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็น PC Mark 10 นะครับ 4,233 คะแนนนะครับ ก็ขุมพลังตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ การ์ดจอก็เป็น Iris Xe นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ แถมให้ก็คือ Crystal Disk Mark เจ้าเก่านะครับ ก็พบว่าความเร็วที่ได้นั้นถือว่าใช้ได้ครับ ไม่ได้ช้าเกินไปครับ
ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็ให้ขนาดมาอยู่ที่ 50 วัตต์ hour นะครับ ถามว่าเมื่อใช้งานจริงๆนะครับ อันนี้ผมขอแชร์จากการใช้งานนะครับ on time แบตเตอรี่นะครับ คือ ผมใช้ประมาณ 6 ชั่วโมง 39 หมายความว่ามีการเปิดปิดตลอดทั้งวันนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณปล่อยเครื่อง standby ไว้เฉยๆเนี่ย มันสามารถที่จะตอนนี้มีไฟอยู่ที่ 78%นะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 8 ชั่วโมง แต่ถ้าสมมุติว่ามีการใช้งานปกตินะครับ average ของมันนะครับ จะอยู่ได้ที่ 5 ชั่วโมงครับ สำหรับอะแดปเตอร์นะครับ ก็เป็นของ Light On นะครับกำลังของมันอยู่ที่ 65 วัตต์นะครับ แต่ว่าที่ชาร์จนั้นนะมันเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ คือมันเป็น แบบธรรมดา ดังนั้นเนี่ย ถ้าทำเจ้าตัวนี้หายก็ไม่เป็นไรครับ ก็หาซื้อที่เป็นหัวใกล้เคียงแบบนี้นะครับ มา ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถามว่าสะดวกไหมก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ครับ
หลังจากที่เราใช้งาน Notebook เครื่องนี้มาสักระยะหนึ่งนะครับ เราต้องมาสรุปกันสักหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ ตัว Redmibook 15 ตัวนี้นะครับ เป็นสเปคตัวท็อปสุดนะครับ แน่นอนว่ามันก็มาพร้อมกับ RAM 8 GB แล้วก็ Storage อยู่ที่ 512 GB นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ตัว การ์ดจอแยก แต่ว่าการใช้งานภาพรวมนะครับ แบตเตอรี่ก็ถือว่าทนดีใช้ได้ แล้วก็การทำงานต่างๆนั้นถือว่าโอเค เพราะว่าได้การ์ดจอ Iris Xe มานะครับ ถือว่าเป็นมาตรฐานของโน้ตบุ๊กสมัยนี้เลย แต่ว่าสิ่งที่ผมติดอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ ถ้ามันมี Type C มาสักช่องหนึ่ง มันจะเป็นอะไรที่ลงตัวกว่านี้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าคู่แข่งนั้นเขาก็ให้มากันหมดแล้ว กับราคาของมันนะครับ ก็เริ่มต้น 15,990 บาทนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเค แต่ถ้าใครอยากจัดเต็มสเปคข้างหลังผมนี้
19,990 บาท ก็เรียกได้ว่า 20,000 ทอน 10 บาทเนี่ยก็ถือว่ามีคุณสมบัติที่ครบเครื่องสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กมาทำงานจริงๆ ไม่ได้แคร์เรื่องว่าจะต้องพกอะแดปเตอร์เพิ่ม 1 ชิ้นนะครับ ถือว่าเป็นอีกเครื่องที่จัดได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มันมีช่องทางการขายส่วนใหญ่จะเป็นออนไลน์นะครับสำหรับรุ่น i3 แต่ถ้าเป็นออฟไลน์นะครับหรือหน้าร้านทั่วไปก็จะเป็น i5 แล้วก็แน่นอนครับ i5 มันขายได้ 2 ช่องทางอยู่แล้ว ใครที่สนใจก็สามารถกดได้ดูข้างล่างนี้นะครับ ผมได้แปะลิงก์เอาไว้แล้ว แต่ถ้า เทียบกับคู่แข่งก็ดูข้างบนนะครับ ว่าผมแปะลิงก์อะไรเอาไว้ ก็สามารถไปกดที่ตัว i ได้เลยครับ คลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็น gadget เรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้รวมถึงใน facebook.com/biglivebox ครับ